ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Mobydick Channel ฮะวันนี้ผมพาทุกคนอยู่กันในเกม Identity Fight อีกแล้วนั่นเองฮะ
愚者在各自 的鸟空洞里
สำหรับวันนี้ผมจะพาทุกคนมาดูโหมดใหม่ล่าสุดที่กำลังจะเข้ามาให้ทดสอบในวันที่สิบสี่กันยายน
祈求乐园，扮演着瞳孔
หรือวันจันทร์ที่กำลังจะถึงนั่นเอง
凝视乐园里的皮囊。
โดยในโหมดโหมดนี้หลายๆคนเรียกว่าเป็นโหมดไพ่ทาโร่นะครับผม โดยส่วนตัวแล้วผมไม่เคยเล่นไพ่ทาโร่มาก่อน
你们信仰，
ไม่รู้ว่ามันคืออะไรทำอะไรยังไงบ้าง
于是
แต่ดูจากคลิปวิดีโอแล้วก็พอจะเข้าใจได้ว่าการแข่งขันหรือการเล่นจะต้องเป็นแบบไหน
就给你们信仰。行走在虚空之中前者，
สำหรับการแข่งขันหรือว่าการเล่นจะแบ่งผู้เล่นออกเป็นสองทีม
必像是水滴
ผมขอนิยามว่าเป็นทีมสีน้ำเงินและทีมสีแดงแล้วกันนะครับผม
跌入水中。
ในแต่ละทีมจะมีสมาชิกได้ไม่เกินสี่
那些祈求要有光的人呢，
คนนะครับผมหนึ่งคนมีความสำคัญมากที่สุดนั่นคือคิงมีสัญลักษณ์เป็นรูปมงกุฎอยู่ที่หัว
必须先去承受爱，
ห้ามตายโดยเด็ดขาด ถ้าเกิดตายเมื่อไหร่เกมจบและแพ้โดยทันที
而我
ต่อมาจะมีผู้ป้องกันหรือว่าการ์ดสองคนนะครับผม
没有派发天意。
เป็นรูปหมวกอยู่ที่หัวสองคน
你得到的
ป้องกันไม่ให้คิงตาย
都是自己的命运。
และอีกหนึ่งคนนั่นคืออัศวินสำหรับอัศวินมีหน้าที่กำจัดคิงฝ่ายตรงข้ามให้ได้
只有你相信它是真相，
ถ้าเกิดคิงฝั่งใดแพ้หรือว่าตายไปก่อน
它才能
ฝ่ายนั้นจะเป็นฝ่ายที่แพ้ไปนั่นเอง
成为
มองแบบนี้เพื่อนๆอาจจะมองไม่เห็นภาพสักเท่าไหร่
真相。
ผมจะให้ดูทางด้านของรูปเกมนะครับผม ทางด้านของคลิปวิดีโอต่อไปฮะจะเป็นรูปเกมให้ดูแล้ว โดยการแข่งขันนะครับผมอย่างที่ผมบอกเลยจะแบ่งเป็นอยู่ด้วยกัน สอง ทีม โดยตรงนี้เดี๋ยวผมจะขออนุญาตหยุดภาพแล้วก็ให้เพื่อนๆได้เห็นตำแหน่งได้อย่างชัดเจนนะครับผมจะเห็นได้เลยว่าผมแบ่งเป็นทีมสีแดงและทีมสีน้ำเงินนะครับผมฝั่งหนึ่งจะมีผู้เล่นอยู่ทั้งหมด สี่ คน แต่ละคนมีความสำคัญอย่างไรกันบ้าง คนที่หมายเลขหนึ่งของทั้งสองทีมนั่นคือคิงหรือว่าควีนจะมีสัญลักษณ์เป็นรูปมงกุฎเมื่อเข้าไปอยู่ภายในเกมนะฮะ หากทีมใดที่คิงหรือควีนถูกส่งกลับคฤหาสน์แล้ว ทีมทีมนั้นจะแพ้โดยทันที โดยทางด้านของแต่ละทีมจะมีผู้ป้องกันหรือว่าการ์ดอยู่ด้วยฮะ ซึ่งเขาจะอยู่ในตำแหน่งหมายเลข สอง และ สาม ที่ผม mark เอาไว้ให้ ซึ่งสองคนนี้มีหน้าที่คอยช่วยทางด้านของคิงหมายเลขหนึ่งนะครับผม ไม่ให้ตายไม่ให้ถูกส่งกลับคฤหาสน์ฮะ ต่อมามาดูตำแหน่งสุดท้ายนั่นคือตำแหน่งที่ สี่ จะได้เล่นเป็น Hunter นะครับผม ตำแหน่งที่ สี่ นั่นคืออัศวินฮะสำหรับอัศวินคุณมีหน้าที่ไล่ล่าแล้วก็จัดการคิงหรือควีนของฝ่ายตรงข้ามให้ตายหรือว่ากลับส่งคฤหาสน์ให้ได้ครับผม หากถ้าเกิดจัดการได้แล้วทีมคุณก็ชนะ ใครที่คิงหรือควีนตายก่อนบอกเลยว่าก็จะแพ้ไปนั่นเองสำหรับโหมดนี้ โอเคเดี๋ยวเราดูคลิปวิดีโอกันต่อนะครับสำหรับการแบ่งทีมแล้วก็หน้าที่เพื่อนๆน่าจะพอเข้าใจฮะนี่คือสัญลักษณ์ที่อยู่บนหัวเห็นไหมฮะจะแบ่งสีได้อย่างชัดเจนฮะเป็นทีมสีน้ำเงินและทีมสีแดงนั่นเองนะครับผมจะเป็นประมาณนี้ คนคนนี้เป็นคิงฮะส่วนทางด้านของ Hunter ที่เป็นรูปทางด้านของหมวกอัศวินนั่นก็คือผู้ไล่ล่าหรืออัศวินนั่นเอง คราวนี้หลายๆคนได้สงสัยแน่นอนแล้วฮะว่าจะต้องแข่งในแมตช์เดียวกันหรือว่าจะแข่งแยกเหมือน ห้า วี ห้า บอกเลยว่าแข่งพร้อมกันดังนั้นจะมี Hunter สอง Survivor หก คนในแมตช์แมตช์เดียวฮะตรงนี้ผมขออนุญาตหยุดภาพไว้ก่อนนะฮะเพื่อนๆจะเห็นได้ว่าทางด้านของสัญลักษณ์บนหัว เลขหนึ่งเนี่ยคือ King ทีมสีน้ำเงิน ส่วนเลขสามและสี่เนี่ยมันคือการ์ดแล้วก็คืออัศวินของทีมสีแดงฮะ จากตรงนี้เนี่ยคลิปวิดีโอฮะจะเห็นได้เลยว่าคาวบอยจะทำการเหวี่ยงแส้ดึงทางด้านของ King ฝั่งตรงข้ามมาอุ้มเอาไว้ จากนั้นก็จะให้ทางด้านของ Jack ที่เป็น hunter ฝั่งเดียวกันของเขาฮะทำการโจมตี King ฝั่งตรงข้ามนั่นเอง ซึ่งบอกเลยว่าฝั่งเดียวกันฮะเมื่อโจมตีโดนกันเองฮะจะไม่สร้าง damage ฮะดูจากคลิปคลิปนี้ฮะเหวี่ยงเข้ามาปุ๊บ Jack ตีฮะเห็นไหมฮะคาวบอยไม่บาดเจ็บแต่ทางด้านของแพทริเซียหรือว่า King ของฝั่งตรงข้ามฝั่งสีน้ำเงินบาดเจ็บนั่นเอง เมื่อทางด้านของ King ฝั่งสีน้ำเงินได้รับการนั่งที่เก้าอี้ ทีมสีน้ำเงินที่เป็นการ์ดทุกคนก็ต้องมาช่วยให้ออกจากเก้าอี้ฮะเพราะว่าในโหมดโหมดนี้ฮะถ้าเกิด King หรือ Queen ฝั่งใดฮะที่ถูกจับนั่งเก้าอี้จนบินกลับคฤหาสน์เนี่ยทีมทีมนั้นก็จะแพ้ไปนั่นเองนะครับผมต่อจากช็อตนี้ฮะเพื่อนๆจะได้เห็นว่า King ของทีมสีแดงฮะถูกจับนั่งเก้าอี้แล้วบินกลับคฤหาสน์ผลสรุปของเกมเกมนี้ก็คือทีมสีน้ำเงินจะชนะแบบนี้นั่นเองครับผมและนี่คือคลิปวิดีโอฮะของโหมดใหม่ล่าสุดเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไง สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลย ต่อจากนี้ผมจะให้ดูคลิปวิดีโอแบบยาวๆ โดยที่ไม่มีเสียงผมกั้นกลางฮะก่อนจากลากันไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกำลังใจให้กับ MOBYDICK Channel ด้วยวันนี้ลาทุกคนไปก่อนบ๊ายบายสวัสดีครับ
愚者在 各自的纽扣洞里觅求乐园，半掩着瞳孔凝视乐园里的皮囊。你们信仰，于是就给你们信念。行走在虚空之中，虔诚，亦像是水滴滴入水中。那些祈求要有光的人呢，必须先去承受暗，而我没有派发天意，你得到的都是自己的命运。只有你相信它是真相，它才能成为真相。